Hello my students นะครับ สวัสดีนะครับนักเรียนทุกคนนะครับ ก็วันนี้มาพบกับวิชาภาษาอังกฤษ Kru Prem นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งครั้งที่แล้วนะครับครูได้มอบความรู้ให้กับพวกเราไปแล้วนะครับนะฉะนั้นวันนี้นะครับครูก็จะมามอบความรู้เกี่ยวกับแนวข้อสอบนะครับ ซึ่งช่วงนี้เราใกล้จะสอบกันแล้วใช่ไหมล่ะนะครับนะฉะนั้นเราก็เรามาเรียนรู้คำข้อสอบกันเลยนะครับ วันนี้นะครับนะก็จะมีอยู่ ห้า ข้อนะครับ ซึ่ง ห้า ข้อนี้ที่ครูเลือกมาเนี่ยก็จะเกี่ยวกับเนื้อหาที่ครูได้สอนไปเมื่อคลิปที่ผ่านๆมานะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ห้า ข้อมีอะไรบ้างนะครับอ่ะมาดูกันเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับอ่ะมาดูก่อนเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับที่เราจะทำข้อสอบนะครับ เราต้องอ่านคำสั่งโจทย์ แต่ที่ครูยกมาตรงเนี้ยครูไม่ได้มีคำสั่งโจทย์มาให้เนาะแต่เดี๋ยวยังไงก่อนอื่นนะครับ ที่เราจะทำข้อสอบเนี่ยเราต้องอ่านคำสั่งก่อนว่าเขาให้ทำอะไร ให้วงกลม ให้กากบาท หรือเติมคำในช่องว่าง อันนี้สำคัญมากนะครับนะทีนี้ข้อสอบนี้ครูไม่ได้มีคำสั่งให้ แต่หลักๆก็คือตรงเนี้ยก็คือให้เราเนี่ยเลือกคำตอบที่ถูกที่สุดเพียงแค่ข้อเดียวนะครับนะงั้นก่อนจะทำเนี่ยเราก็ต้องมาดูก่อนว่าโจทย์เขาถามเกี่ยวกับอะไรนะครับ ไม่ว่าจะว่าไม่ว่าจะเป็นถามในเรื่องของคำศัพท์ ไวยากรณ์ บทสนทนา การอ่านอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับนะเราต้องรู้นะครับว่าโจทย์ถามอะไรนะครับอ่าอย่างข้อหนึ่งเนี่ยเขาถามในเรื่องของไวยากรณ์หรือ grammar นั่นเองนะครับนะฉะนั้นนะครับมันจะเกี่ยวกับบทสนทนาด้วยนะครับนะถามทั้งไวยากรณ์แล้วก็บทสนทนานะครับเขาถามอะไรบ้างมาดูนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับนะอ่ะเขาบอก hello hello แปลว่าสวัสดีใช่ไหมครับนะ I ฉะนั้นเราเจอโจทย์ตรงนี้เราก็มาดูตัวเลือกนะครับนะว่าคำตอบเนี่ยมีคำตอบตัวเลือกให้เราเลือกตอบเนี่ยมีอะไรบ้างครับนะก็จะมีให้เติมอันนี้คือ verb to be ใช่ไหมครับครูสอนไปแล้วใช่ไหมครับก็จะมี verb to be มีกี่ตัวอ่าสามตัวได้แก่ is am are หลักๆ ถ้าเป็นปัจจุบันใช่ไหมครับนะถ้าเป็นอดีตก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับนะอ่ามาดูในข้อหนึ่งนี้ก่อนนะครับนะมันจะมีสองประโยคนะครับนั่นดูประโยคแรก hello ก็คือเป็นคำพูดทักทายใช่ไหมครับประโยคที่หนึ่ง I จุดจุดสันตินะครับนะตัวนี้เป็นชื่อคนนะครับนะชื่อสันติครับใช่ไหมครับนะประโยคแรกนะครับนะประโยคที่สอง what จุดจุดแล้วก็ your name ก็คือถามชื่อแน่นอนใช่ไหมครับ name ตัวชื่อฉะนั้นเราจะเติมคำว่าอะไรครับข้อที่หนึ่งเออช่วยกันคิดสิติ๊กตอกติ๊กตอกนะอ่าครูเชื่อว่าไม่ยากตอบข้ออะไรครับมาดูตัวเลือกก่อนตัวเลือกที่หนึ่ง is กับ am นะใช่ไหมนะครับนะตัวเลือกที่หนึ่ง I ถ้าเราตอบข้อหนึ่งนะก็จะเป็น I is จุดจุดจุดอ่ะโทษทีครับ I is แล้วก็สันติถูกไหม ครูเคยสอนไหม I ใช้กับ it ใช่หรือเปล่านะเราก็ต้องมาคิดดูว่าตอบข้อหนึ่งใช่ไหม ข้างหลังเราตอบ what am your name หรือเปล่านะครับนะฉะนั้นตรงนี้ดูให้ดีนะครับนะอ่ามาดูตัวเลือกที่สอง am กับ is ตัวนี้ใช่ไหมนะ I ใช้กับ verb to be อะไรนะครับครูสอนไปแล้วนะครับนะแล้วก็หน้า you อ่ะเราเติม verb to be อะไรนะครับนะตรงนี้นะครับนะใช่หรือเปล่าข้อสองต่อมามาดูตัวเลือกที่สาม are กับ is หรือข้อสี่ is กับ are นะครับนะอ่ะช่วยครูคิดซิว่าตอบข้อไหนครับอ่าข้อนี้ไม่ยากเลยนะครับ ตอบข้อที่สองใช่ไหมครับนะก็คือ am กับ is นั่นเองนะครับนะก็จะเป็น hello I am สันตินะครับ I ใช้กับ am นะครับนะก็คือตอบข้อที่สองนะครับนะประโยคแรก ประโยคที่สอง what what อะไรครับอ่า what is your name นั่นเองครับบางครั้งเขาจะเขียนตัว comma แล้วก็ s นะข้างบนนะครับนะนั้นข้อหนึ่งก็คือตอบข้อที่สองนั่นเองนะครับนะอ่ามาดูข้อถัดไปเลยนะครับอ่าข้อที่สองมาแล้วครับ A กับ B นะครับคุยกันนะก็จะเป็นบทสนทนาใช่ไหมครับนะอันแรก A ถามก่อน how old จุดๆๆแล้วก็ she ประธานก็คือคำว่า she ใช่ไหมครับนะฉะนั้นเราจะตอบ is กับ am ได้ไหมอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับนะ B ตอบว่าอะไร she จุดๆๆแล้วก็ ten years old ใช่ไหมครับนะก็คือ B ตอบว่าหล่อนหรือเขาผู้หญิงคนนี้อายุสิบปีนั่นเองครับนะฉะนั้นเราจะตอบอะไรตัวที่หนึ่งนี่ is กับ is ตัวที่สอง is กับ are ตัวที่สาม are กับ is ตัวที่สี่ are กับ am อ่าฉะนั้นประธานก็คือ she สองอันเลยทั้ง A ทั้ง B ฉะนั้นตอบข้อที่ ข้อที่อะไรครับนักเรียน <laughs> ข้อที่หนึ่งนั่นเองนะครับนะฉะนั้นก็จะเป็น how old is she นะครับนะก็คือถามว่าเขาผู้หญิงคนนี้หรือหล่อนผู้หญิงคนนี้อายุเท่าไหร่นั่นเองนะฉะนั้นข้อ B ก็ต้องตอบว่า she is เหมือนกันนะครับนะฉะนั้นข้อสองตอบข้อที่หนึ่งนะครับนะโอเค
ฟึบ
ต่อมาข้อที่สามนะครับนะอ่าเป็นบทไม่ใช่บทสนทนาเป็นประโยคคำถามนะครับเพราะว่าท้ายประโยคจะมีเครื่องหมายคำถามเห็นไหมลูกนะเครื่องหมายคล้ายๆก้นหอยนะครับนะภาษาอังกฤษเราเรียกว่า question mark นะเครื่องหมายคำถามนั่นเองนะครับนะถ้าเจอประโยคนี้ให้เรารู้เลยว่ามันจะต้องเป็นประโยคคำถามขึ้นต้นด้วยคำกริยาช่วยนะครับนะหรือ ดับเบิลยู เอช question นะครับนะประมาณนี้นะฉะนั้นข้อสามประธานเป็น he ใช่ไหมครับ he แปลว่าอะไรนะเขาผู้ชายใช่ไหมนะสอนไปแล้วนะครับนะฉะนั้นเราก็มาดูส่วนประโยคนะครับนะเขาบอกว่า his breakfast at six every morning นะ every morning ก็คือแปลว่าทุกๆเช้านะ have His breakfast ก็คือ his แปลว่าของเขา breakfast แปลว่ามื้อเช้านะครับนะฉะนั้นประโยคนี้ก็คือถามเกี่ยวกับอาหารมื้อเช้าของเขาเนี่ยนะครับนะทุกๆเช้าเนี่ยตอน at six ก็คือเวลาหกนาฬิกานะครับนะก็คือเขารับประทานอาหารเช้าทุกๆหกโมงเช้าทุกๆวันใช่ไหมนะครับนะนี่คือประโยคคำถามที่ถูกต้องนะเวลาแปลนะครับนะฉะนั้นคำตอบจะตอบอะไรนะหนึ่งเขามีตัวเลือกมาให้ก็คือ do กับ has นะครับนะเราต้องเติมสองช่องนะครับนะอันที่สอง do กับ have นะครับนะตัวเลือกที่สาม does กับ has นะครับนะตัวเลือกที่สี่ does กับ have นะครับนะอ่ะตรงนี้ตอบอะไรครับนักเรียน ข้อสองเอ้ยข้อสามครับข้อสามมีสี่ตัวเลือกติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะประธานเป็น he ใช่ไหมลูกนะงั้นข้อนี้ใช้ do ได้ไหม ไม่ได้ครูเคยสอนแล้วว่า ถ้ามี do กับ does มาช่วยเนี่ย ประธานที่เป็น I you we they ทำไหนหรือชื่อคนคนสองคนจะใช้กับ do อ่ะจำไว้ลูกนะ I you we they หรือชื่อคนสองคนขึ้นไป หรือคำนามอะไรก็ช่างที่เป็นประธานนะที่เติม s หรือ es ก็ช่างเป็นประธานนะลูกนะ เราจะใช้ do เข้ามาช่วยทำนะ แต่ถ้าเกิดประธานเป็น he she it นะเป็นชื่อคนคนเดียว เป็นสัตว์ตัวเดียวที่มันมีการกระทำเกิดขึ้นนะ เราจะใช้ does นะครับนะ จะไม่ใช้ do นะลูกนะ ตรงนี้จำด้วยนะฉะนั้นตรงนี้ประธานเป็น he ใช่ไหมครับนะ ฉะนั้นก็ต้องตอบ does เพราะเป็นประโยคคำถามต้อง does มาข้างหน้าครับนะ ฉะนั้นตอบข้อไหนครับ มันก็จะมีสามกับสี่ใช่ไหมครับนะ ข้อหนึ่งกับข้อสองเนี่ยไม่ใช่ละนะนั้นตัวที่สองหลัง he จะเติมคำว่าอะไรนะรับประธานใช่ไหมครับนะ ก็จะต้องตอบ has หรือ have ครับนักเรียนนะอ่าช่วยคิดสิตรงนี้ครูเคยสอนไปแล้วคำตอบก็คือตอบข้อที่สี่นะครับนะคือใช้ does กับ have นั่นเองนะครับนะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อที่สี่นะครับนะโอเค ต่อมามาดูข้อเลยนะครับนะอ่าข้อที่สี่นะครับนะมาดูโจทย์เลยนะครับ เป็นเครื่องหมายก้นหอยเหมือนเดิมหรือ question mark นั่นเองนะประโยคคำถามเหมือนเดิมนะครับนะเขาบอกว่า my sister a big car นะก็คือ car แปลว่ารถยนต์ใช่ไหมลูกนะ my sister แปลว่าพี่สาวของฉันนะ a big car ก็คือมีรถยนต์หนึ่งคัน ใช่หรือเปล่านะฉะนั้นเป็นการถามว่ามีหรือไม่มีใช่ไหมครับนะฉะนั้นตอบข้อไหนหนึ่ง do ขึ้นต้นหรือสอง has <coughs> หรือสาม does หรือสี่ have ทำนะตอบข้อไหนครับนักเรียนอ่าช่วยคิดสิ do has does แล้วก็ have ทำนะแล้วคำตอบก็คือตอบข้อที่ ข้ออะไรครับนักเรียน ข้อที่สองนั่นเองนะครับนะ Has my sister a big car นะครับนะก็คือถามว่าพี่สาวของฉันเนี่ยมีรถยนต์คันใหญ่ใช่หรือไม่นะครับนะฉะนั้นคำตอบก็คือตอบข้อที่สองนั่นเองนะครับนะโอเคนะครับนะข้อต่อไปเลยนะครับนะต่อมามาดูข้อที่ห้านะครับนะก็คือข้อที่ห้าเป็นประโยคธรรมดาจะมีจุด full stop นะครับนะจะไม่มีเครื่องหมาย question mark แล้วนะครับนะก็คือตรงนี้เขาให้เราเลือกคำที่เติมคำว่า this that these those อีกครั้งนะลูกนะ this that these แล้วก็ those นะตรงนี้ครูเคยสอนไปแล้วนะครับนะจะเป็นการระบุคำนามที่อยู่ใกล้ไกลแล้วก็ใกล้แล้วมีหลายอันนะครับนะไกลแล้วก็มีมากมากกว่าหนึ่งอันนะครับนะถ้าเป็น this กับ that เนี่ยจะระบุสิ่งของที่มีแค่อันเดียวนะครับนะใช้กับ verb to be is this เนี่ยจะใช้กับสิ่งของที่อยู่ใกล้วัตถุและมีแค่อันเดียว that จะอยู่ไกลวัตถุแต่มีแค่อันเดียว ส่วนอีกสองตัวก็คือคำว่า these กับ those นะ these นะคำนี้นะครับ จะใช้ระบุคำนามที่มีมากกว่าหนึ่งอันนะสองอันขึ้นไปนั่นเองนะแล้วก็จะอยู่ใกล้กับวัตถุครับนะแต่ถ้าเกิด those นะคำนี้นะครับ those ก็คือจะบอกสิ่งของที่อยู่ไกลออกไป แล้วก็จะอยู่เป็นกลุ่มนะจะไม่มีแค่อันเดียวนะฉะนั้นคำว่า this กับ that จะมีแค่อันเดียวนะจะมีแค่อันเดียวนะลุงนะมีแค่อันเดียว this กับ that นะครับนะอีกครั้งนะ แล้วก็อยู่ใกล้กับอยู่ไกล ส่วน these กับ those นะ these ก็คือบอกสิ่งของที่มีสองอันขึ้นไป แล้วก็อยู่ใกล้ แต่ those สองอันขึ้นไปแล้วก็อยู่ไกลนะครับนะอันนี้คือเนื้อหาคร่าวๆนะครับนะแล้วมาดูโจทย์ครับเขาบอกว่า flowers are yours นะก็คือแปลว่า ดอกไม้จุดๆเนี้ยเป็นของคุณนะนะครับนะฉะนั้นตรงเนี้ย flowers เติม s เห็นไหมครับนะคำนามเติม s ฉะนั้นเราจะตอบ this กับ that ไม่ได้นะครับนะข้อนี้นะครับนะมาดูประโยคหลังนะครับนะมันมี is กับ mine mine m i n e แปลว่าของฉันเหมือนกันนะครับนะแต่ทำหน้าที่ตามหลังคำกริยาช่วยนะครับนะก็คือแสดงความเป็นเจ้าของนะครับนะฉะนั้นข้อนี้จะตอบข้อไหนนะครับหนึ่ง this กับ that นะครับนะสอง this กับ those นะตัวเลือกที่สาม these กับ that หรือตัวเลือกที่สี่ those กับ these นะครับนะฉันตอบอันไหนครับนักเรียน ประโยคแรกนะครับนะ จะบอกสิ่งของที่มีสองอันขึ้นไปนะครับนะประโยคที่สอง is mine ใช้ is จะต้องมีของแค่สิ่งเดียว ฉะนั้นคำตอบก็คือตอบข้อไหนครับนักเรียนช่วยครูตอบหน่อยอ่าตอบข้อไหนครับ ตอบข้อที่สามมันเองนะครับนะก็คือ these นะ these แปลว่าเหล่านี้นะครับนะก็คือแปลว่าดอกไม้เหล่านี้เป็นของคุณนะนะครับนะ these คำแรกนะครับนะต่อมาคำที่สอง that นะ that ก็คือหมายถึงว่ามีดอกเดียวนะ that ก็คือตัวนี้แทนดอกไม้ดอกเดียว that is mine ดอกเนี้ยเป็นของฉันนะ ประมาณนี้นะครับนะดังนั้นอันนี้ก็คือเนื้อหาของแนวข้อสอบม .หนึ่ง นะครับนะเพราะนั้นครูก็เอาเนื้อหาตรงเนี้ยที่ครูเคยสอนพวกเราไปแล้วเนี่ยจากคลิปที่ผ่านๆมาอ่ามาอธิบายเป็นแนวข้อสอบในคลิปนี้นะครับนะเพราะนั้นถ้ามีคำถามอะไรสงสัยนะครับก็ทักมาถามครูได้ในส่วนนี้นะครับ โอเค Thank you for watching and listening my teaching. See you again next time. ขอบคุณครับ.